ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะฮะคุณจะได้ผลกระทบของดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าในราศีพฤษภ ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยจะเริ่มเดินหน้าแต่มันจะเดินมนก่อนนะฮะสัก สิบห้า วันนะฮะแต่ว่าเอาง่ายๆคือคิดว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปจนถึง ห้า พฤษภาเนี่ยเดินหน้านะเป็นดาวประจำตัวเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเป็นดาวประจำตัวประจำกายนะฮะ ก็จะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตด้วยนะฮะแต่มันเดินหน้าในจุดอรินะฮะอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นด้วยฉะนั้นเรามาตีความหมายในเชิงโหราศาสตร์นะฮะในเชิงปรัชญาทางโหราศาสตร์นะฮะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่หนึ่งและสี่ keyword ของชีวิตในช่วงนี้คือตัวตนบุคลิกภาพสังขารนะทิศทางชีวิตสุขภาพเป้าหมายของชีวิตและบ้านครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ความมั่นคงในชีวิตเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าในกลุ่มดาวราศีพฤษภนะเป็นจุดที่หกเป็นจุดที่ทำให้ส่งผลต่อสุขภาพการทำงานหนักหรือความขยันขันแข็งและการจัดการปัญหาชีวิตหรือหนี้สิน เพราะนั้นผลกระทบที่สำคัญหนึ่งการงานอาจจะต้องขยันขึ้นนะอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะดาวพฤหัสโคจรเข้าจุดอริเนี่ยนะฮะอาจจะส่งผลให้ต้องทำงานหนักขึ้นหรือมีงานหลายหน้าเพิ่มนะฮะหรือว่าอาจจะมีความกดดันจากผู้ใหญ่หรือมีภาระงานบางอย่างเพิ่มคนที่ทำงานด้านบริการการแพทย์งานราชการกีฬากฎหมายหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาจะได้รับโอกาสดีๆในการเติบโตอาจจะได้รับโอกาสใหม่ในการงานแต่ต้องแลกกับความเหนื่อยล้าและความรับผิดชอบที่มากขึ้นก็เป็นไปได้ผมให้ keyword สั้นๆพฤหัสเดินงานหนักต้องขยันแม้ฝ่าฟันภาระมากมิล้มไหวโอกาสมีหากไม่ท้อมุ่งมั่นไปสำเร็จใหญ่สมหวังมั่นยั่งยืนพอพฤหัสเคลื่อนผ่านจุดอริเนี่ยต้องระวังพวกคดีความการเจ็บป่วยบ้างหรืออ่าบางคนได้ไปเช็คสุขภาพอย่างเงี้ยไปตรวจแก้แก้ดวงหน่อยนะครับแล้วก็ผิดใจกับผู้ใหญ่คนในครอบครัวหรือมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือจะมีเรื่องคิดที่จะมีคดีความหรือมีเรื่องคิดที่จะสร้างหนี้ก้อนหนึ่งหรือเป็นช่วงที่จัดการเรื่องหนี้สินได้ดีด้วยก็ได้แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นเรือนอริอุปสรรคอาจจะเกิดศัตรูคู่ขัดแย้งอุปสรรคบ้างแต่พอมันผ่านไปอย่างเนี้ยจะดีแล้วหลังวันที่สิบสามพฤษภาเนี่ยในปีเนี้ยปีหกแปดไปเนี่ยนะพฤหัสเข้าจุดปัตตนินะเป็นเรือนภพที่ดีขึ้นนะฮะความสัมพันธ์ต่างๆคุณจะดีขึ้นมากนะฮะในช่วงนี้เนี่ยนะครับเรามาดู keyword อีกจุดที่สองเนี่ยนะฮะสุขภาพต้องระวังควรใส่ใจและดูแลตัวเองให้มากนะฮะอาจจะมีปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับความเครียดความดันระบบย่อยอาหารหรืออาการเจ็บป่วยเรื้อรังนะฮะหรือโรคเก่าๆหรือควรให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพอเหมาะกับการดูแลสุขภาพผ่านแพทย์ทางเลือกหรือหันมาใส่ใจรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการคุณจะคิดนึกถึงเรื่องสุขภาพมากขึ้นก็ได้ พฤหัสอริสุขภาพต้องรักษาอย่าชะล่าโรคร้ายอาจลุกลามมั่นดูแลกินดีพักให้ผ่านชีวิตหวานหากใส่ใจมิร่วงโรยเพราะฉะนั้นมาดู keyword อีกจุดหนึ่งนะฮะการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหนี้สินหรือภาระที่ต้องสะสางหรือการซ่อมอะไรบางอย่างหรือซื้อของบางอย่างเข้าบ้านมากขึ้นอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลนะฮะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้หรือค่าประกันหรือภาระหนี้ที่ต้องจัดการหรือว่าจะแปลว่าจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยจัดการอาณาบริเวณใหม่ต้องบริหารการเงินให้รอบคอบหลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพิ่มในช่วงนี้เหมาะกับการปลดหนี้ภาระเก่าและวางแผนการเงินให้มั่นคงมั่นคงขึ้นผมมี keyword นะฮะสั้นๆพฤหัสอริเงินไหลใช้จ่ายมากหนี้สินหนักจงคิดก่อนก่อใหม่จัดระเบียบการเงินให้รอดไปรายได้ใหญ่ อาจมาหากวางแผนดาวพฤหัสจุดๆอลีเนี่ยอาจจะมีการบุกเบิกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้บางคนเนี่ยไม่มีหนี้อาจจะก่อหนี้มีเรื่องคิดที่จะสร้างหนี้ไม่ใช่เป็นแปลว่าเจ็บปวดหรือว่าเป็นช่วงที่จัดการเรื่องหนี้สินได้ดี keyword ต่อมามีโอกาสแก้ปัญหาเรื่องคดีความหรือข้อพิพาทเก่าๆคือใครมีคดีความมันจะแก้ปัญหาแล้วก็ผ่านไปได้หรือบางคนเกิดคดีความหรือหากเคยมีปัญหาทางกฎหมายหรือข้อพิพาทเกี่ยวกับงานหรืออสังหาริมทรัพย์อาจจะได้รับข่าวดีในการคลี่คลายปัญหาเหมาะกับการหาผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่ติดค้างถ้าใครมีคดีความนะเกิดเกิดคดีความได้อาจจะต้องต่อรองเจรจาเรื่องเอกสารหรือข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับสัญญาต่างๆหรือเกี่ยวข้องกับหนี้สิน พฤหัสหนุนคลี่คลายคดีความข้อพิพาทค่อยจางมิร้อนรนงานเอกสารข้อตกลงต้องอดทนหากตั้งตนรอบคอบชนะเอ่ยนะฮะต้องบอกว่างานอาจจะหนักขึ้นนะฮะสรุปเนี่ยแต่มีโอกาสเติบโตถ้าขยันและอดทนต้องดูแลสุขภาพให้ดีเพราะมีแนวโน้มเจ็บป่วยหรือเครียดจากงานหรือนอนดึกทำงานหนักการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสุขภาพและหนี้สินหรือต้องบริหารให้รอบคอบมีโอกาสแก้ปัญหาทางกฎหมายหรือข้อพิพาทเกี่ยวข้องกับการเงินและงาน อย่าหักโหมทำงานจนเกินไปเพราะอาจจะส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวบริหารจัดการหนี้สินและหลีกเลี่ยงการสร้างภาระทางการเงินเพิ่มเติมควรเลือกคบคนให้ดีนะเพราะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือศัตรูที่ไม่คาดคิดทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับช่วยเหลือผู้ป่วยเพื่อเสริมดวงด้านสุขภาพนะฝึกสมาธิทำโยคะเพื่อลดความเครียดเพิ่มพลังใจในการทำงานระวังผิดใจกับผู้ใหญ่เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะใส่เสื้อผ้าสีเขียวสีน้ำเงินสีขาวเพื่อเสริมดวงด้านสุขภาพและแก้ปัญหาตรงนี้ราศีธนูเนี่ยนะฮะผมต้องบอกว่าจักรวาลเนี่ยสร้างคุณมาคือเป็นนักเดินทางแห่งโชคชะตาผู้แสวงหาปัญญาและโอกาสที่ไร้ขีดจำกัดนะเป็น keyword ของคุณเนี่ยนะฮะคุณคือราศีแห่งการแสวงหาเสรีภาพและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ราศีธนูเป็นราศีแห่งการผจญภัยความรู้และความโชคดีที่เกิดจากความกล้าเสี่ยงคุณมีวิสัยทัศน์แห่งความกว้างไกลมีความคิดที่มองไปข้างหน้าและสามารถดึงดูดโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตโชคของคุณมักมาจากการเดินทางการแสวงหาสิ่งใหม่ๆและการตัดสินใจที่รวดเร็วแต่ทำไมบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณมีศักยภาพแต่ยังไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่ทำไมคุณได้รับโอกาสมากมายแต่บางครั้งกลับพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดทำไมคุณต้องพยายามวิ่งหาความสำเร็จแทนที่โชคลาภจะวิ่งเข้าหาคุณเองเพราะราศีธนูเป็นราศีแห่งโชคและการขยายตัวคุณมีพลังในการดึงดูดโอกาสแต่ต้องการพลังเสริม นะฮะเพื่อให้โชคลาภของคุณอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะและก็พาความสำเร็จมาให้คุณโดยไม่ต้องวิ่งไล่ตามมันผมมีเครื่องรางหนึ่งที่ช่วยปลดบล็อกพลังงานของราศีของคุณโดยเฉพาะนะฮะเป็นเครื่องรางที่สร้างมาเฉพาะราศีของคุณโดยเฉพาะเพื่อปลดบล็อกพลังงานจักรวาลของคุณนี่คือพุทธสิกขีนะเป็นเครื่องรางที่ผมสร้างนะขึ้นมาเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลผู้ตื่นรู้ก่อนกาลผู้บรรลุธรรมก่อนพุทธเจ้าองค์อื่นพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของการแสวงหาความรู้โชคชะตาที่เปิดกว้างและพลังแห่งการขยายตัวพุทธสิกขีเป็นพลังแห่งโชคลาภเส้นทางแห่งโอกาสและความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดเครื่องรางพุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากคัมภีร์โบราณเพื่อช่วยให้ชาวราศีธนูสามารถใช้พลังของตนเองในการดึงดูดโชคลาภและนำพาความสำเร็จมาให้โดยไม่ต้องดิ้นรนเกินความจำเป็น เพราะฉะนั้นพลังจักรวาลที่ส่งผลต่อราศีธนูเนี่ยนะครับ <coughs> มันจะมีพลังของดาวพฤหัสโดยตรงซึ่งเป็นดาวประจำตัวและจะมีแฝงก็คือมีราหูกับอาทิตย์อยู่ในนั้นด้วยแต่ผมจะเล่าให้ฟังคือมีพลังของดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งโชคลาภและการขยายตัวดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีธนูนะฮะให้พลังแห่งความรู้โอกาสและโชคดีที่ไร้ขีดจำกัดพุทธสิกขีช่วยเสริมพลังของดาวพฤหัสบดีให้คุณสามารถคว้าโอกาสที่ดีที่สุดนะฮะเข้ามาและได้รับโชคลาภอย่างต่อเนื่องมีพลังของราหูเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่ไม่คาดคิดนะฮะโชคของราศีธนูเนี่ยมักมาในรูปแบบของการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันเพราะนั้นพุทธสิกขีเนี่ยจะช่วยควบคุมพลังของราหูให้โชคลาภของคุณนะ เป็นไปอย่างมั่นคงและไม่ผันผวนดาวอาทิตย์นะฮะพลังแห่งความสำเร็จนะฮะและความเป็นผู้นำคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างอนาคตที่ดีแต่บางครั้งนะต้องการพลังที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะฮะพุทธสิกขีจะช่วยเสริมพลังของดาวอาทิตย์นะให้คุณได้รับการยอมรับและความสำเร็จที่สมบูรณ์ตำราโหราศาสตร์โบราณนะฮะที่ผมศึกษามาเนี่ยนะฮะใช้ในการปลุกเสกนะฮะพุทธสิกขีซึ่งใช้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีและพิธีกรรมโบราณเช่นใช้ความรู้จากคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า ห้าพัน ปีของมหาฤาษีสุริยะสิทธานตะเป็นตำราที่วางรากฐานโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคลใช้คำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องราง ใช้วิชาจากมหาฤาษีปรสรปรมาจารย์ด้านโหราศาสตร์เวทเป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงพลังของดาวเคราะห์ที่ส่งผลต่อโชคชะตาและความมั่งคั่งจะมีฤาษีต่างๆนะที่ผมศึกษาตำราโบราณมาค่อนข้างเยอะผมก็เอามาผนวกนะแล้วก็มาสร้างนะในพิธีกรรมและตำแหน่งดวงดาวที่ดีที่แนะนำในคัมภีร์มาเพื่อให้ได้เครื่องรางที่มีพุทธคุณสูงมีอำนาจสูงที่ปลดบล็อกพลังงานของคุณโดยเฉพาะราศีของคุณเลยชาวราศีธนูพุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากตำราโบราณต่างๆนะทำให้จะได้รับพลังงานแห่งโชคลาภและความสำเร็จอันสูงสุดนะฮะพุทธสิกขีเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องรางธรรมดานะแต่เป็นกุญแจที่ปลดบล็อกพลังแห่งโชคลาภและปลดบล็อกพลังงานที่อุดตันนะและและปลดบล็อกทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตพลังแห่งการปลุกเสกโบราณจากตำราคัมภีร์ฤาษีโบราณ ประสานพลังพฤหัสราหูอาทิตย์ส่งผลดีต่อคุณโดยเฉพาะเสริมโชคลาภความมั่นคงและเปิดเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตของคุณ เมื่อคุณครอบครองพุทธสิกขีนะฮะคุณจะรับโอกาสที่ดีที่สุดและสามารถคว้าโชคลาภที่มั่นคงได้ง่ายขึ้นโชคลาภของคุณจะไม่ใช่เพียงแค่โอกาสชั่วคราวแต่เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนคุณจะสามารถใช้พลังงานแห่งปัญญานะฮะในการตัดสินใจและเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณอุปสรรคที่ขัดขวางโชคลาภของคุณจะหมดไปทำให้คุณเติบโตอย่างต่อเนื่องและมั่นคงนี่คือโอกาสในการเสริมพลังแห่งจักรวาลและก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงมีจำนวนจำกัดนะฮะนะอันนี้สร้างในพิธีกรรมนะเพื่อดึงพลังงานจักรวาลนะฮะ ตามความเชื่อของมหาฤาษีโบราณด้านหลังก็จะมียันฮะเป็นมหายันโบราณนะฮะที่เขียนเป็นอักขระย่อของบทสรรเสริญพระพุทธเจ้านะฮะเอามาเรียงเป็นเกราะป้องกันดึงดูดบรรจุสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตจริงๆเนี่ยพุทธสิกขีเนี่ยก็เป็นความเชื่อนะเนี่ยบางท่านได้ไปเนี่ยนะครับเนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาถูกหวยได้เงินมาเฉียดล้านเนี่ยหกแสนกว่าๆเนี่ย แล้วก็ เขาบูชาไปหลายองค์นะเขาให้ลูกชายลูกชายเป็นเซลล์ปิดการขายได้หลายล้านเหลือเชื่อมากๆคนนี้ก็ทำธุรกิจอย่างเงี้ยขายออนไลน์อย่างเงี้ยเงินเข้ามาเยอะกว่าแต่ก่อนมากๆเลยค่ะใช้ติดต่อสื่อสารเดินทางรู้สึกติดต่อง่ายขึ้นอันนี้รุ่นนี้สร้างเฉพาะราศีของคุณเลยนะเนี่ยล่าสุดมีคนได้ไปเนี่ยนะฮะมีโชคค่ะเมื่อวานบวกสามแสนปังมากๆบูชาพุทธสิกขีมาค่ะเพิ่งได้รับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีศักดิ์สิทธิ์มากเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้เงินมาสามแสนเนี่ยเขาส่งหน้าเลขบัญชีมาให้ดูด้วยนะฮะถ้าใครสนใจอยากจะได้ก็ต้องทักข้อความหรือใต้รูปโปรไฟล์